สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เจ้าพ่อคลิปเลี้ยวครับพี่น้องครับ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เบื้องหลังครับเบื้องหลังเจ้าพ่อคลิปเลี้ยวครับ เอ้ยเป็นขักเนาะ สองหมื่น โอ้แมนสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญพุ่นน่ะ เออ เอ้ยมื่อนี้คือสวยแท้ พุ่นน่ะ ลูกสาวป๋าอำนาจครับ
อยู่กับเขาบ่หายเห
บอกผัวไปนี่
จะไปโหลดไสก่อน
บัฟฟาโลนาถนนแต่ว่าเจบีชายผัวขึ้นเทิงพุ่น
โอ้นั่งนานนั่งนั่งนาน
ไป ไปรถเร็วเร็ว
ฮ่าฮ่า
ไปนั่งร้านเลย อีหลีรถเร็วเร็วไว้ใกล้ เอา เจบี ไฟไฟอยู่หันบ่บ่บ่โหนบ่นี่
เอาเออ อยู่หนทางอยู่นะ
พรุ่งนี้จะร้อนอีก สี่สิบสามองศา
เหงื่อแตกกันแต้นมาแล้วพอชิตะ
ใจลอย คนไทยแม้หรอกมือถอดไป โอ้
บ่ไทยไทยคือเอาละเจ้า อืม สอบพี่ว่าเถือก
ไทยคือเก่าหันลามันบ่ได้ฮอดบ่ได้ดอก จะร้อนจะเย็นอยู่ที่ใจ ถ้าเราคิดว่าร้อนพวกคอนวอยก็ตายหมดแล้วนะสิ คอนวอยยิ่งร้อนเราน่ะสบายที่สุดแล้ว ใจเราเย็นมันก็เย็น ใจเราร้อน จะได้ผัวใหม่ก็บอก เฮ้ย ผัวเก่ามันตายไปเลย ตายเพราะอะไรรู้ไหม หนักทองเลยตาย หมดแล้ว ตาดีอยู่นะเมื่อไปหาหมออยู่ปวดแขน พี่พี่
นะ
เกิดใจเล่นมาหนวดนะ
หนวดไหม
แขนบอกไว้ล่ะ
โอ้
หนักท้อง
หนักเป็นวะ โอ้ สิบบาทเป็นเด้อนั่น
อ๋อ สิบห้าไหม
สิบห้า เออ
เล็กร่างรถไฟนะเข้ามาเห็น
เออ
โซ่ร่างรถไฟไหม
เออ
โซ่อยู่อันหัวลำโพงนะเอามาเห็นอ่ะ
เออ
เข้ามาท่าสี
เออ ห้วยขนาดเราซื้อมาจักร้อยกันนะ
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
เหนียวครับเหนียวมันเกาตาสางเลย
โอ้สุดยอดมาลัยทิพย์ สุดยอดมาลัยทิพย์
นอนแป๊บเดียว นอนแป๊บเดียว
พ่นพ่นพ่น เออ ทั้งหมดก็สุดยอดใช่ปะ อันนั้นก็ไม่ได้เสียแตกกว่านะ
แตกกัน
เออ
ไปถ่ายแน่ไปถ่ายแน่เออไปถ่ายยังอยู่นี่ โอ้ ถ่ายของเจ้าของคน ปากเลย
ยังก็
ไปถ่ายของเจ้าของมาถ่ายยังนี่
เออ
ไอ้กูกินน้ำแน่
<laughs>
กูตากแดดก็เลยสิบ่ได้เงินน้ำเขา
เปิดพอกันนะครับ เอฟ ซี ทั้งประค่ำครับบุรีรัมย์ พอกันครับพี่น้องครับ
มาลายทิพย์อุ้ยมาเก่งมาลายทิพย์เลย
มักลายมือนะบอลนะ ลายมือ
โอ้
พระอาจารย์ไปเลย
สีสวยมาก
มาแล้วจ้า
พรไหนก็ไม่ดีเท่าพรพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเป็นพรที่ยิ่งใหญ่
โทษนะ
เพียง เพียง
การชัยการชัยเพียง
เพียงเออเพียง
<laughs>
เรื่องเรื่องติดกันยอดคาถาผู้หญิงนี่ สวัสดีครับ ก็ทรงผมสวยนะวันนี้นะ ผมให้ สุดยอดมากเลย
ครับ ไปแล้วครับอีหลาไปแล้ว คุณย่าก็นอนแล้ว ต้องปิดไอ้เพิ่น
สวย
งามเดียวล่ะ ปลอดภัยแคล้วคลาดอ่าผมมีมันมามาประจนแคล้วคลาดปลอดภัยลูกสาวปัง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 เพียง อ่า
การเรียนใหญ่เพียง
เอาใส่นิด นั่นแหละ เอามอรอพอ มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยยา ลียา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  <laughs> โอ้มันนี่หลายพอเขาไปครับเป็นนี่ ยูทูบเบอร์หลายแล้ว เอาไอ้ส่งแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปพอกันคลิปแอบส่องหน้าเวทีครับพี่น้องครับ กลุ่มปิดสิมีอีกแล้วกลุ่มปิดครับ บัตรราคาหกร้อยหกสิบหกบาทนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อ กลุ่มปิดครับ กลับมาอีกครั้งกลับมาอีกแล้วนะครับ เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ละ ฝากพี่ฝากน้องครับ เงื่อนไขเดิมเหมือนเดิมครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ ราคาหกร้อยหกสิบหกบาทนะครับ บัญชีเดิมเหมือนไขเดิมครับ เอาพี่น้องไปพอกันด้านหน้าเวทีครับ สิเป็นจังได ครับพี่น้องทั้ง ยางตลาดชัยภูมิครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ